อ่าก็สวัสดีพี่ๆนะๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มารีวิวลำโพงนะครับ ตัวที่ใช้ดีนะครับลำโพงจะเป็นตัวแบบรีโมทและตัวบลูทูธธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมมาขายจะเป็นลายทหารล้วนเลยนะครับจะไม่มีสีดำสีแดงสีอะไรอย่างอื่นไม่มีนะครับจะเน้นลายทหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวแบบรีโมทกันก่อนนะครับ แบบรีโมทกันก่อนเลย ข้างในกล่องนะครับเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือผมจะชาร์จแบตไปให้ก่อนนะครับคือต้อง test ชาร์จไปให้ลูกค้าก่อนเลยนะครับ แล้วค่อย test เสียงเอาเมมใส่เปิด เลื่อนเสียงเลื่อนอะไรดู เปิดเสียงให้ดูเปิด test ทุกทุกครั้งนะครับ พอเสร็จผมก็จะใส่เมมในลำโพงไปเลยนะครับคือลูกค้าไม่ต้องไปใส่ใหม่นะ คือผม test ผมชาร์จแบตอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีซองนะครับมีกระเป๋า มีรีโมทอันหนึ่งนะครับรีโมทจะเป็นตัวนี้ ตรงนี้ แหม นะครับลำโพงก็ทรงนี้ นะครับ ลายทหาร ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี สายสะพายสายสะพายตัวนี้มาใส่กับกระเป๋านะครับมันจะมีตัวคล้องอยู่นะครับให้เรามาใส่กับกระเป๋า นะครับจะมีตัวคล้องให้มีอะไรให้นะครับมาใส่กระเป๋า แล้วก็มีสายชาร์จ อันหนึ่งนะครับสายชาร์จสายชาร์จตัวนี้ใช้ได้กับตัวสามสิบห้าวัตต์สามสิบแปด สี่สิบแปดแล้วก็ห้าสิบแปดวัตต์ตัวหกสิบห้าวัตต์ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับแต่กรณีหกสิบห้าวัตต์รีโมทจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ จะไม่เหมือนแบบนี้แบบนี้คือใช้ได้ทั้งสามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบแปดและห้าสิบแปดใช้ด้วยกันได้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะ นอกจากว่าจะเป็นลำโพงรีโมทตัวสามสิบแปดวัตต์แบบของที่มาจากมาเลมันจะเป็นรีโมทคล้ายๆตัวหกสิบห้าวัตต์นะครับแต่ผมอันนั้นคือผมผมไม่เคยลองนะครับว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมแต่ตัวนี้ถ้าเป็น ตัวที่เขาใช้ปกติที่ไม่ได้มาจากมาเลนะครับมันจะเป็นรีโมททรงนี้จะไม่ใช่แผงสีขาวๆนะครับ ถ้าเป็นตัวมาจากมาเลจะเป็นแผงขาวๆเนี่ยแผงขาวๆเหมือนเหมือนตัว หกสิบห้าวัตต์ คล้ายๆตัวหกสิบห้าวัตต์แต่ผมไม่ไม่เคยลองนะว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมแต่รีโมทตัวหกสิบห้าวัตต์ผมก็มีนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวหกสิบห้าวัตต์นะ สายชาร์จก็พอมีเหลือแบ่งอยู่นะครับก็มีพี่แบ่งไปหลายคนแล้วแหละ <laughs> รีโมทมันมันหาไม่ค่อยได้นะครับตัวสามสิบแปดนะครับ คือ ถ้าพังแล้วก็คือจบเกมเลยนะครับเราก็ใช้แบบลำโพงอย่างเดียวนะครับ ข้างในจะมีประมาณนี้เดี๋ยว ดูเมมเสียงแป๊บอ่า นะครับผมจะมาสอนเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ว่า ผมใช้ประมาณไหน คือ Echo นะครับ มันจะมี Echo อยู่อันหนึ่ง E C H O นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ Volume Volume คือเปิดเสียงนะครับ ให้เสียงดังขึ้นไป Echo คือเสียง ผมก็ไม่รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ มันอาจจะเป็นเสียงหอน เสียงอะไรที่หมายถึงว่ามันทุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ปิดหมดก็ได้นะครับ แต่ผมจะเปิดนิดนึง ไม่เปิดเยอะ บางคนก็เปิด เปิดเลยกลาง เปิดเลยครึ่งหนึ่งก็มี ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ อันนี้ไม่ไม่บังคับ ใส่เมมแล้วเราก็เปิดเสียงนะครับ อ่า เสียงยีรุม นะครับนี่เสียงยีรุม ผมใช้เนาะ ถ้าตัว สามสิบแปด วัตต์นะครับ มันจะมี ปุ่มลูกศรอยู่นะครับ ตรงนี้ คือผมจะลด ลดเสียงลงมาให้เหลือประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แล้วแต่ความชอบเนาะ ยี่สิบสี่ ก็ได้ เราก็เปิดขึ้นมาให้ถึงกลางนะครับ นี่เสียงจะดังพอดี มันจะมีลูกศรอยู่ เปิดให้ถึงตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ให้ดูชัดๆ นี่มันจะมีปุ่มอยู่ เราก็เปิดขึ้นมาให้ถึงตรงกลาง แล้วก็ไอ้ตัวเลขครับ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะ อืม นะครับ สมมุติเราต่อไปได้ประมาณ สิบห้า นาที เรานกเข้ามาได้เรียบร้อยแล้ว เราปิดลำโพงใช่ไหม เราย้ายไปหมายใหม่ บางคนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ตัว สามสิบแปด วัตต์นะครับ มันจะดังต่อเนื่องนะครับ คือสมมติคุณถึงนาทีที่ สิบห้า คุณไปเปิดหมายใหม่ มันก็จะดังนาทีที่ สิบหก ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมนะครับ วิธีแก้ง่ายๆ คือเราไม่ไม่ไม่ต้องแปลอะไรซีเรียสมาก เราเปิดขึ้นไปเหมือนเดิมปั๊บ อ่า ถ้าเราไม่ได้เอารีโมทไปเนาะ ในข้างหน้ามันจะมีมีบอก มีปุ่มเลื่อน เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เลื่อนเสียง เรากดฝั่งไหนก็ได้ กดทีนึงปุ๊บ มันจะไปเสียงใหม่ อ่า มันไปเสียงใหม่ มันจะมีปุ่ม ปุ่มกดย้อนกลับมาอีกอยู่ ตรงข้ามกันนะครับ ไม่ใช่ตรงกลาง ตรงกลางคือหยุด ตรงข้ามกันกดมาทีนึง อ่า มันจะมาเริ่มเล่นเสียงเดิม เสียงอีลุ้มเดิมที่เราเปิด หมายถึงว่าเริ่มเล่นคือเริ่มเล่นตั้งแต่นาทีที่หนึ่งขึ้นไปนะครับ คือเราไม่ต้องต้องจำเป็นต้องไปเล่นต่อเนื่องนะครับ เรากดย้อนย้อนย้อนไปข้างหน้า แล้วก็กดปุ่มย้อนกลับเข้ามาข้างหลัง แล้วมันจะกลับมาเสียงเดิมนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผม คือย้ายหมายผมจะทำแบบนี้ตลอด คือให้มันเริ่มเริ่มร้องตั้งแต่นาทีแรกขึ้นไปเลย เพราะว่าเสียงอะครับ ผมจะทำจังหวะไว้ให้นกมันเข้าเร็วช่วงแรกๆนะครับ คือทำไมผมต้องทำหนึ่งชั่วโมงกรณีบางคนเปิดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่า ผมจะบังคับให้นกเข้าเร็วๆเลยนะครับ หมายถึงว่านกไหนดุๆคือ สองนาทีสามนาทีมาเดินมาปั๊บตีปุ๊บเลยนะครับ คือผมจะบังคับ ผมจะตัดเสียงไว้ช่วง ช่วงไม่เกินสิบนาทีนี่คือจังหวะที่ให้นกเข้ามาเร็วๆนะครับ คือทำไมผมต้องบอกว่าให้กดกดกดเดินหน้าไปหนึ่งครั้งปั๊บ ให้ไปเสียงใหม่แล้ว เราก็กดย้อนกลับมาให้เป็นเสียงเดิม เสียงอีลุ้มนะครับ อ่า มีพี่นานาหลายคนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ บางคนก็พี่สั่งเสียงอีลุ้มหน่อยคือไม่ได้สั่งว่าเงียบหนึ่งนาทีผมก็ลงให้เลย ลงตัวที่ดังเลยให้นะครับบางคนที่เขาอยากได้แบบเงียบหนึ่งนาทีเขาบอกพี่เอาขอเงียบหนึ่งนาทีนะครับถ้าตัวนั้นผมก็ลงให้เงียบหนึ่งนาทีนะครับ กรณีการสั่งก็ฝากพี่ๆนานานะครับระบุให้ผมด้วยว่าจะเอาเงียบไหมนะครับเหมือนเสียงนกกวักเหมือนกันอยากได้เงียบหนึ่งนาทีก็บอกเข้ามาได้นะครับก็ลงให้ได้เลย ถ้าไม่บอกก็คือผมจะลงดังให้เลยนะครับตรงนี้ก็ฝากพี่ๆนานาตรงนี้ก็ฝากพี่ๆนานาไว้ด้วยนะครับ การเล่นลำโพงรีโมทผมจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการต่อนกคือผมจะจะไม่ไปถึงหมายปั๊บเปิดเปิดเปิดจากเสียงที่เราต่อไปได้ สิบห้าถึงสิบหก นาทีผมจะไม่เปิดเปิดปั๊บแล้วเดินออกเลยคือผมจะกด กดเลื่อนไปข้างหน้าแล้วกดย้อนกลับเข้ามาข้างหลังให้มันเป็นเสียงเดิมมันเพื่อมันจะได้เริ่มเล่นหนึ่งใหม่นะครับ เริ่มนับนับวินาทีจากวินาทีหนึ่งขึ้นไปใหม่นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยวิธีการใช้ง่ายๆ อ่าแล้วมาดูตัวแบบบลูทูธก็เหมือนกันนะครับวิธีการใช้ เราก็เอาเมมใส่นะครับ เมมใส่ไปก่อน กดใส่มันจะดังแตกนะครับให้ดูว่าเมมเมมมันโผล่ไหมถ้ามันโผล่ให้กดลงไปอีกทีนึง นะครับเรากดขึ้นก็ดังแตกเราก็ดึงขึ้นมาได้เราก็กดลงดังแตกให้มันคือให้มันสนิทเลยนะครับ แล้วก็มาปุ่มเปิดนะครับตรงนี้ปุ่มเปิด อืมดังแล้ว
Play by P S card.
อ่า อันนี้คือพร้อมใช้เนาะ เดี๋ยวเสียงมังกร อันนี้เป็นเสียงกีลุมนะครับ คือเหมือนกันเทคนิคเดียวกัน ตัวนี้ลงไปน่าจะลงไปให้พี่เขาสามสี่ไฟล์นะครับตอนนี้เสียงกีลุมก็เลื่อนดู ตัวนี้เสียงนี้เขาดีนะเหมือนกันนะ อันนี้เสียงนกเป็ดนะครับ อ่าเหมือนกันเทคนิคเดียวกันไปถึงหมายปั๊บ ฝั่งที่เป็นตัวหนังสือนี่ตัวหนังสือเห็นไหม อันนี้เป็นเป็นฝั่งหูลำโพงออกเสียงออกฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงนี้เป็นก็ไม่มีลำโพงนะครับ ไม่มีลำโพงคือผมแกะเปลี่ยนเปลี่ยนแบต ตัวลำโพงผมเองผมผมรู้เลยนะครับว่าลำโพงมีแค่ดอกเดียว แล้ว ตรงเสียงออกอยู่ฝั่งนี้ฝั่งมีตัวเลข อ่าตรงนี้เป็นแค่ตัวปิดไว้เพื่อให้มันมันเป็นเบสเบสกระหึ่มเฉยๆนิดนึงนะครับ อ่าการใช้เหมือนเดิม กดพอเราเปิดปั๊บเสียงมันจะไม่สุดนะครับ มันจะไม่สุดมันจะดังดังดังยังไม่สุดพอเราเปิดปั๊บให้พี่ๆนะนะเอามือปิดปิด ปิดฝั่งนี้ไว้ปิดฝั่งที่มีตัวหนังสือไว้เสียงมันจะได้ดังเบานกจะได้ไม่ต้องตื่นนะครับจะได้ไม่ต้องบินมาเลยปิดไว้ปั๊บ เรากดเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงอยู่อยู่ติดกับปุ่มเปิดนะครับกดแช่ไว้ นี่ถ้ามันได้จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอ่าอันนี้คือเสียงดังสุดแล้วสุดแล้วลดก็ปุ่มเลื่อนตรงข้ามกันนะครับ อันนี้คือเสียงปิดแล้วลงมาต่ำสุดนะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ คือเราเปิดเปิดเครื่องปั๊บ พอเสียงดังเรามือปิดไว้นะครับ ปิดไว้แล้ว คืออันนี้ก็ดังต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสมมุติเราเราปิด เดี๋ยวผมปิดให้ดู คือ มันดังถึงนาทีที่สิบ พอเราไปเปิดไม้ใหม่มันก็ดังนาทีที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าขึ้นไปเหมือนเดิมเราก็ใช้เทคนิคการกดเลื่อนไปข้างหน้าแล้วกดย้อนกลับมาข้างหลังให้เป็น เสียงเดิมนะครับ มันจะได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเปิดปั๊บแล้วดึงออกเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไฟล์ไฟล์ไฟล์อีลุ้มตัวนี้เรามันไปถึงนาทีที่ยี่สิบ สามสิบอะไรเราไม่รู้นะครับ แต่ฝาก ให้กดย้อนกลับและกดกลับมาเหมือนเดิมให้มันเป็นเสียงเดิมนะครับการใช้ง่ายๆนะครับบางคนอย่าสับสนเนาะ เปิดปั๊บ
Play by P S R.
เอามือปิดไว้ด้วยนะครับ นี่มันเล่นไปเลยนะครับมันเล่นต่อจากนาทีที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับให้เรากดเลื่อนนะครับเหมือนเดิมกดเลื่อนปั๊บหนึ่งที กดย้อนกลับ อ่ามันก็มาเริ่มเล่นจากนาทีที่หนึ่งใหม่นะครับง่ายๆฝาก วิธีการใช้ลำโพงไว้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตปิด ขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะครับเสียงดังเสียงดังเสียงดัง เสียงดังนะครับ อ่าสองตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะครับ มีลูกค้าหลายๆคนซื้อไปบอกว่าใช้ดีมากตัวนี้จะใช้ดีกว่าตัวอ่าที่เขาขาย ในชุดพร้อมต่อโอเป็นหลายๆเจ้าเนาะขายที่ไม่ใช่ลำโพงตัวนี้นะมันจะเป็นตัวยาวตัวกลมยาวแล้วเป็นแนวตัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวถูก ข้อเสียคือหนึ่งแบตเสื่อมเร็วนะครับเสียงไม่ดีเท่าตัวนี้นะครับคือราคาต่างกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ บาทหมายถึงว่าราคาส่งร้านนะไม่ใช่ราคาที่เราขายออกให้ลูกค้านะครับเป็นราคาส่งร้าน ก็ต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาททำไมผมไม่เอาตัวถูกตัวนั้นมาขายนะครับถ้าเอาตัวนั้นมาขาย ก็ขายดีนะครับแต่ว่าคุณภาพ มันสู้ตัวนี้ไม่ได้หนึ่งตัวนี้แบตจะดีกว่าเสียงแน่นกว่าเสียงคือพอดีเลยแหละครับ คือได้ลองมา หลายๆหลายๆคนบอกว่าดีกว่าตัวนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยว ผมแคปรูปมาเดี๋ยวผมมาขึ้นให้ฝั่งนี้นะครับ ตัวนั้น ส่วนใหญ่ทางใต้ย้ำ ไม่ทางใต้ก็มี พ่อค้าหลายๆคนที่เขาสั่งมาขายพร้อมกับชุดพร้อมต่อนะครับ ผมมองว่ามันมันเป็นลำโพงตัวถูกแล้วก็หนึ่ง แบตเสื่อมเร็วด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วแต่งบ แต่ว่าผมก็เห็นเขาขายก็ราคาก็เท่าๆกันกับพวกนี้นะครับ แต่ คือผมอยากให้ลูกค้าใช้คือใช้ดีไปเลยแหละเอาง่ายๆใช้อ่ะใช้ดีไปเลยนะครับ คือราคา ผมขายหน้าเฟซก็อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบรวมส่งแต่ลำโพงตัวนั้นเขาก็ขายอยู่ประมาณสามร้อย สองร้อยเก้าสิบเท่าผมนี่แหละ แต่คือเขาจะได้กำไรเยอะกว่ากรณีที่มันเป็นลำโพงตัวนั้นมันเป็นตัวถูกเขาก็จะได้เยอะกว่าแต่อันไปใช้งานผมว่ามันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้นหลายอย่างนะครับ คือทำไมผมไม่เอาตัวนั้นมาขายผมเอาตัวนั้นมาขายถูกๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะให้ลูกค้าใช้ตัวดีไปเลยนะครับ เหมือนลำโพงรีโมทสามสิบแปดวัตต์เหมือนกัน ทำไมผมไม่วิ่งไปเอาตัวสี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบห้ามาขายนะครับเพราะว่าผมอยากให้ส่วนต่างตรงนั้นส่วนต่างตรงนั้นให้มาลงที่คลื่น เพราะว่าถึงเราโดดไปเล่นตัวใหญ่ แบตหนึ่งแบตแบต ความทนไม่ต่างกัน นะครับชั่วโมงการใช้งานไม่ต่างกันนะครับเสียงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ผมมองว่าตัวนี้เสียงก็โอเคดีดีแหละ ดีเลยแหละย้ำว่าดีเลยแหละนะครับ แต่ตัวนี้จะมีบลูทูธหน่อย ผมได้ตัวที่มีบลูทูธมาก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะครับให้เราเก็บเงินส่วนต่างตัวนั้น สองสามร้อย นะครับมาลงที่คลื่นดีกว่า เหลือ สองสามร้อย เรามาลงที่คลื่นเราอาจจะหาคลื่นค่ายดีๆที่ราคา ที่ราคาเหมาะสมกับงานนะครับ สักอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นลูกค้าสั่งไว้เป็นผีเสื้อนะครับสั่งไว้ ยี่สิบห้าหลักไม่รู้ว่าสั่งอะไรเยอะอะไรกันนักกันหนานะครับ คือคิดว่าจะไม่ให้ไม่ให้รอดเลย ส่วนตัวนะครับ แกก็สั่งไว้ยี่สิบห้าหลักนะครับก็งานต่อไปเอ็นแบบมีล็อกเหมือนเดิมงานอีลุมนะครับ ขึ้นไก่ก็มีสั่งเข้ามาแล้วแหละก็สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็ตั้งใจจะมารีวิวลำโพงสองตัวให้นะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่กำลังมองหาอยู่ว่าอยากได้ลำโพงแบบไหน แต่ก็แล้วแต่ความชอบเนาะอยากได้แบบไหนก็เลือกเอาตามนั้นเลยนะครับ จะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่อายุการใช้งานว่าเราจะใช้มันหนักมันหนาแค่ไหนนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ดีทุกตัวแหละง่ายๆดีทุกตัวขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกตัวไหนมาขายให้ลูกค้านะครับสำหรับผมผมมองว่าสองตัวนี้ก็พอแล้วแหละเหลือๆนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปเล่นตัวใหญ่ไม่ต้องวิ่งไปเล่นให้สุดถึงรีโมทให้สุดถึงตัวหกสิบห้า เอาเงินส่วนต่างตรงนั้นมาลงที่คลื่นหรือมาลงที่อุปกรณ์อย่างอื่นดีกว่านะครับ หนึ่งจะได้ประหยัดด้วยถือว่าประหยัดด้วย ก็คลิปนี้ก็ลาไปพี่นานะไปกับลำโพงรีโมทนะครับแล้วก็ลำโพงบลูทูธ นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังมองหาหรืออยากได้ลำโพงไว้ใช้สักตัวหรืออยากได้ชุดพร้อมต่อทางค่ายไม่ว่าจะเป็นนกกวักเอลุ้มไก่ป่าหรืออะไรก็สอบถามเข้ามาดูก่อน เสียงเราก็มีหลายแบบอยู่นะครับก็มีทั้งเสียงนกอีลุ้มเสียงนกกระทาเสียงไก่ป่าเสียงนกเขาเสียงนกกวัก เสียงนกกระปูดเสียงพังพรเสียงนกอีลุ้มนกเป็ดอะไรประมาณนี้เราก็พอมีมีมีให้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ดีเลยแหละนะครับมีพี่นานาหลายคนเอาไปก็ถือว่าเออได้การตอบรับที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเสียงผมได้ไฟล์จริงมาจาก คนที่เขามีนกต่อจริงนะครับแล้วผมเอามาตัดต่อใหม่คือเอามาหนึ่งมาตัดเสียงรบกวนสองมาเดินจังหวะใหม่นะครับ มาเดินจังหวะตามที่ผมได้ออกต่อทุกครั้งผมจะ ดูนกว่านกจะร้องเสียงแปลกยังไง ร้องจังหวะไหนให้นกเข้าดีจังหวะไหนรอไม่รออะไรคือผมจะนั่งฟังนะครับนั่งฟังแล้วนั่งดูว่านกจะเข้านาทีที่เท่าไหร่เร็วนะครับ ก็จะตัดย่นตัดจังหวะที่แปลกๆเผื่อนกป่ามันเห็นว่าจังหวะนี้มันแปลกอะไรมันอาจจะเข้าเร็วมันมีส่วนนะครับตรงนี้คิดว่ามีส่วน <laughs> เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ลาพี่ๆนานาไปกับลำโพงสองตัวนะครับก็สวัสดีครับ